สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกครั้งนะครับในช่อง Fit Money นะครับ พี่แดงก็พยายามจะสรรหาเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับ ช่องทางการสร้างรายได้อาชีพต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งช่องทางการ สร้างรายได้เล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะครับ ก็วันนี้พี่แดงนะครับมี จะเรียกว่าเป็นประสบการณ์และการมารีวิวนะครับเนื่องจากพี่แดงเนี่ยเป็นลูกค้าของบสก.นะครับรู้จักบสก.กันไหมครับก็คือ บริหารจัดการสินทรัพย์นะครับเกี่ยวกับพวกอสังหานะครับซึ่งพี่แดงเนี่ยได้ซื้อห้องห้องพักอาศัยครับจากทางบสก.เป็นลูกค้าเก่าของบสก.นะครับจนกระทั่ง เมื่อเดือนที่แล้วเดือนตุลาเนี่ยได้มีจัดโปรโมชั่นโครงการสบายใจของบสก.นะครับก็คือเป็นคอนโดราคาไม่แพงมากนะครับแล้วก็ให้เรามาผ่อน ผ่อนกับทางบสก.เองเลยครับคือไม่ต้องไปยื่นกู้อะไรทั้งสิ้นนะครับคือทรัพย์ชิ้นนั้นๆเนี่ยเป็นของบสก.อยู่แล้วนะครับเราเพียงแค่ยื่นหลักฐานการเงินของเราให้บสก.อนุมัติว่าจะ ให้เราผ่อนทรัพย์ชิ้นนั้นไหมนะครับซึ่งถ้าการเงินเราไม่ได้เลวร้ายจนเกินไปนักเนี่ยทางบสก.ก็อนุญาตให้เราผ่อนได้เลยที่สำคัญเราสามารถเข้าครอบครองทรัพย์นั้นได้เลยก็คือเข้าไปอยู่อาศัยได้เลย นะครับ ซึ่งการผ่อนของบสก.เนี่ยค่อนข้างราคา ต่ำมากเลยครับนะครับ ในเมื่อมันมีโครงการแบบนี้ปุ๊บอ่าพี่แดงก็ติดต่อเซลล์ที่เคยรู้จักกันมากับบสก.ลองครับก็เลยไปลอง หนึ่งโครงการนะครับซึ่งโครงการตัวนี้เนี่ย พี่แดงก็ลองไปหนึ่งห้องนะครับซึ่ง ลูกค้าเก่าอยู่แล้วแต่ลองอันนี้เนี่ยเป็นการทดลองโดยการผ่อนกับทางบสก.นะครับซึ่งพี่แดงผ่อนห้องเนี้ย ราคาเบ็ดเสร็จ ก่อนที่ตกแต่งแล้วกันเนาะ สองแสน กว่าบาท นะครับ สองแสน กว่าบาทแต่ว่าพี่แดงผ่อนกับทางบสก.เนี่ย สองพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งอัตราที่พี่แดงเอามาปล่อยให้ผู้อื่นเช่าเนี่ย ก็พอๆกันกับค่าผ่อนเลยครับเหมือนกับเราได้ทรัพย์มาฟรีๆนะครับแต่เดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวพี่แดงพา ไปชมที่เว็บไซต์เขาดีกว่านะครับจะได้อธิบายรายละเอียดมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันครับ เอาละครับ ก็พี่แดงจะพาเยี่ยมชมบสกนะครับ บสกเนี่ยก็คือหรือเรียกง่ายๆก็คือ แบม นะครับ ก็คือเข้าไปที่เว็บที่ แบม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ เป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับ ของแบมเนี่ยก็จะเป็นทรัพย์ต่างๆที่ ดูแลไม่ว่าจะเป็นการไปไถ่ถอนมาจากกรมบังคับคดีบ้าง หรือว่า ซื้อทรัพย์เขาเรียกว่าอะไรหนี้เสีย เอ็น พี เอ ต่างๆนะครับ ของทางธนาคารของ ลูกค้ามาบริหารจัดการนะครับ ซึ่ง ทรัพย์ของแบมเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ มีค่อนข้างเยอะ เรามาลองดูคร่าวๆก็ได้นะครับ ก็คือจะมีบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องชุดพักอาศัยอพาร์ตเมนต์ เยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้ พี่แดงจะเข้าไปในส่วนของห้องชุดพักอาศัยให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็เลือกทำเลเป็นกรุงเทพ นะครับ เลือกจังหวัดกรุงเทพ แล้วลองกดค้นหาดู อ่ะ ตอนนี้ในในเว็บไซต์ของของแบมเนี่ย ก็จะเป็น อ่าเขาเรียกอะไร เป็นเหมือน ทรัพย์ให้เราเลือกนะครับ โดยเขาจะเรียงลำดับจากราคาที่สูงนะครับ อย่างอันนี้ก็ ยี่สิบแปด ล้านนะครับ ไปถึงราคาที่ต่ำ ตอนนี้มีทั้งหมด แปดสิบเจ็ด หน้า พี่แดงคลิกไปที่หน้า แปดสิบเจ็ด เลย อันนี้คือทรัพย์ที่ราคาถูกที่สุดของเขาในในส่วนของห้องชุดพักอาศัยนะครับ ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเอง แต่อันนี้มันเป็นล็อกขายของนะครับ สามจุดแปด ตารางเมตร อ่า ซึ่งเราไม่ได้เอาตัวนี้นะครับ เนี่ย อย่างตรงนี้จะเป็นคอนโดสแกงามคอนโดมิเนียมนะครับ จะอยู่ตรงเขตบางขุนเทียน นะครับ ก็ราคาทรัพย์อยู่ที่ แสนสี่หมื่น นะครับ พื้นที่ใช้สอยคือ สิบเจ็ด ตารางเมตร นะครับ เนี่ยครับ เราก็ดูไล่เข้าไปเรื่อยๆ ก็จะมี อ่า อย่างอันนี้ก็จะเป็น Riverview Condo Town อันนี้ แสนห้าหมื่น นะครับ ก็จะมี อ่า สวนทน คอนโดเฮาส์ อันนี้เขตลาดบูรณะ นะครับ ลองกดคลิกเข้าไปในโครงการ อ่า ก็จะเป็นรูปคอนโด เอ่อ ต้องบอกก่อนอยู่อย่างหนึ่งว่าแบมเนี่ย ก็คือเขาบริหารสินทรัพย์ ซึ่ง ซึ่งเป็น เอ็น พี เอ นะครับ นั่นหมายความว่าทรัพย์เนี่ยจะไม่ค่อยมี อ่า ใหม่ๆ สาเหตุไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีทรัพย์ใหม่ อ่า ในการขายนะครับ แต่ว่าการที่ กว่าจะผ่านพ้นในเรื่องของบังคับคดีอะไรเนี่ยมันใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นทรัพย์ที่มีขายอยู่ในแบมเนี่ยจะค่อนข้างมีอายุสักนิดนึง นะครับ แต่ข้อดีของทรัพย์ในแบมเนี่ยก็คือ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราสังเกต อาคารชุดแบบเนี้ย ต่างๆที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในย่านชุมชน ทำเลค่อนข้างดี ถึงแม้จะไม่ได้ใกล้รถไฟฟ้าแต่ใกล้ตลาดแน่นอน อ่า นะครับ อันนี้เขาก็จะบอกรายละเอียดอ่ะ โครงการสวนทนคอนโดเฮาส์มีจำนวน สอง อาคาร อาคาร C กับ D สูง ห้า ชั้น ตั้งอยู่ที่ซอยประชาอุทิศ ห้าสิบสี่ ค่าส่วนกลาง สองร้อยสิบ บาทต่อเดือน นะครับ มีโฉนดเลขที่มี พื้นที่ใช้สอยราคาแจ้งเราเรียบร้อยนะครับเราชอบทรัพย์อันไหนเนี่ยเราก็ติดต่อกับทางบริษัทบริษัทเขาจะมี เจ้าหน้าที่ดูแลในเขตนั้นๆนะครับติดต่อมาอย่างเรา นะครับพี่แดงก็เป็น เป็น ลูกค้าของบสก.หลายหลายห้องอยู่นะครับแต่พอดีมันมีโครงการตัวนี้ขึ้นมานะครับทาง ทางเจ้าหน้าที่ที่ประสานงานในเขตที่พี่แดงอยู่เนี่ย ก็ติดต่อมานะครับตอนนี้ พี่แดงแนะนำว่าเวลาถ้าเราจะลงทุนในเรื่องของ ทรัพย์คอนโดให้เช่าเนี่ยเราไม่ควรที่จะลงทุนไกล จากที่เราพักอาศัยนะครับ ควรจะเน้นที่ใกล้ๆนะครับก็มันจะทำให้เราดูแลได้ง่ายขึ้น นะครับไม่ใช่ว่าเรามีตรงนี้จุดหนึ่งตรงนั้นจุดหนึ่งเห็นมันราคาถูกทำเลดีแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเวลาเราต้องดูแล มันมันมันจะมันจะเหนื่อยนิดนึงถ้าเราได้ผู้เช่าที่ไม่มีปัญหานะครับของพี่แดงเนี่ย มี มีลูกค้าที่มีปัญหามีอยู่ท่านเดียวนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเองเพิ่งเพิ่งออกไปนะครับก็คือเขาไม่ดูแลห้องไม่จ่ายค่าน้ำไม่จ่ายค่าไฟ นะครับก็ก็เลยต้องใช้มาตรการสุดท้ายซึ่งเราต้องระบุใน สัญญาเช่าให้รอบคอบนะครับก็คือหากสัญญามีการผิด ผิดเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่ง สัญญาเป็นอันสิ้นสุดนะครับเจ้าของห้อง เจ้าของทรัพย์เนี่ยมีสิทธิ์ในทรัพย์เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจึงสามารถที่จะเข้าห้องเข้าไปได้นะครับทุกอย่างอยู่ที่สัญญา นะครับ อ่าแล้วก็จัดการเคลียร์ของเขาออกนะครับ เอาละตอนนี้ โครงการของแบมที่ ที่พี่แดงได้ใช้สิทธิ์เนี่ยชื่อว่าโครงการสบายคอนโดนะครับเขาให้ใช้สิทธิ์ที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับพี่แดงอาจจะมารีวิวช้าไปหน่อยไม่ทันซะแล้วนะครับแต่เชื่อว่าทาง แบมเนี่ยเขามีโครงการแบบนี้แหละครับทุกปี นะครับไม่ใช่ว่ามีแค่ปีนี้ปีเดียวมีทุกปีครับบางปีจัดครั้งหรือสองครั้งด้วยซ้ำ นะครับถือว่าเป็นการมารีวิวเผื่อในอนาคตมีโครงการแบบนี้ออกมาอีกเราก็สามารถที่จะ เข้าไปซื้อได้เลยนะครับ โครงการตัวนี้เนี่ยเขาจะจัดทรัพย์ที่เป็นอาคารชุดพักอาศัยเนี่ยราคาไม่เกิน สี่แสน บาทนะครับไม่ต้องดาวเลยครับทรัพย์เป็นของเขาเองอยู่แล้วผ่อนสบายๆจ่าย พัน ถึง สามพัน บาทนะครับเราก็ชำระเงินเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นแล้วเราก็ทำเรื่องเอ่อเช็คยืนยัน statement ของเราเลยครับว่าผ่านการพิจารณาของเขาหรือไม่นะครับมีเงื่อนไขนิดเดียวครับถ้าอยากให้ผ่านง่ายแทนที่เราจะดาวหรือเงินทำสัญญาพันหนึ่งเนี่ยเราดาวไป สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับทุกอย่างจะผ่านง่ายเลยครับเพราะเขาก็ เห็นความตั้งใจว่าเราต้องตั้งใจจะเอาจริงๆนะครับหรือถ้าใครสนใจซื้อเป็นเงินสดนะครับในโครงการสบายคอนโดเนี่ยก็คือ ราคาไม่เกินสองล้านบาทฟรีค่าธรรมเนียมการโอน นะครับ นอกจากในโครงการสบายคอนโดแล้วเนี่ย ซึ่งมันหมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะมีมาใหม่แหละ ถ้าเราติดตามบสกเนี่ยในในแฟนเพจเขาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาจะมีจัดงานที่ที่ไหนบ้าง เช่นที่สิริกิติ์บ้างที่เซ็นทรัลลาดพร้าวบ้างอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราไปซื้อสินค้าในงาน เอ็น พี เอ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่บสกเขาจะฟรีค่าธรรมเนียมโอนอยู่แล้ว ถ้าซื้อในงาน นะครับ เพราะฉะนั้นเราเล็งๆไว้ก่อนเลยครับ อ่า ตอนนี้ผมเปิดไปหน้าที่สองนะ เนี่ยราคาเริ่มต้นไม่เกินแสนห้าเงินจองพันเดียวเองครับ นะครับ แล้วก็จะมีชื่อโครงการต่างๆไล่มาให้ดูนะครับ เนี่ยราคาเริ่มต้น สองแสน ถึง สามแสน เนี่ยก็คือเงินทำสัญญา สองพัน เอง นะครับ ก็จะมีโครงการต่างๆ อันนี้ สามพัน เป็นต้นนะครับ ตารางการผ่อนชำระ นะครับ ก็คืออ่าสมมุติราคาขาย แสนห้า นะครับ เงินจอง หนึ่งพันห้าร้อย เงินทำสัญญา หนึ่งพันห้าร้อย เงินผ่อนนะครับ ปีที่หนึ่งผ่อน หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่สองผ่อน หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เอ้ยสองถึงห้าผ่อน หนึ่งพันหกร้อย ปีที่หกถึงสิบผ่อน สองพันหนึ่งร้อย นะครับ และเงื่อนไขเพิ่มเติมที่เขาแจ้งไว้นะครับในในในเรื่องของการทำผ่อนแบบนี้ก็คือเขาจะให้ผ่อนสูงสุดแค่สิบปี นะครับ พอครบสิบปีปุ๊บขาดอีกเท่าไหร่ให้จ่ายในในวันนั้นในวันที่สิบอะครับปีที่สิบ แล้วก็เขาก็จะทำเรื่องโอนกรรมสิทธิ์ให้กับเราเลย นะครับ ซึ่งพี่แดงมองว่าสมมติคอนโดราคา สองแสน ผ่อน สองพัน ผ่อน สองพัน เนี่ย มันก็ปีหนึ่งก็ สองหมื่นสี่พัน สิบปีมันก็ สองแสนสี่หมื่น คือมันมันก็ท่วมท่วมราคาคอนโดไปแล้วละครับ นะครับ เพราะฉะนั้นแอบที่เหลือเกินจากปีที่สิบก็ไม่น่าจะมากมายอะไร นะครับ ก็เป็นอีกอีกอีกหนึ่งช่องทางซึ่งพี่แดงมองว่าถ้าเราซื้อคอนโด สภาพก็ค่อนข้างโอเคทำเลส่วนใหญ่ก็โอเคนะครับ แล้วเรามาตกแต่งเพื่ออยู่อาศัยเองเนี่ยดีไม่ดีค่าที่เราผ่อนเนี่ยมันพอๆกับค่าที่เราไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ด้วยซ้ำ นะครับ หรือบางท่านที่ อยู่อาศัยในคอนโดราคาสูงหน่อยอาจจะค่าเช่า แปดพัน หมื่นหนึ่งอะไรเนี่ยครับ เราลองลดระดับลงมา มันไม่ได้เลวร้ายนะครับ มันไม่ได้อันตรายนะครับ แต่ว่าพี่แดงก็ไม่ได้ไปอยู่อาศัยนะครับ ก็ซื้อมาเพื่อลงทุน <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่แดงจะ อ่าลืมบอกไป ทางแบมเนี่ยเขาจะมีข่าวสารผ่านทางหน้า แฟนเพจเขานะครับ ว่ามีงานที่ไหนบ้างนะครับ มีทรัพย์อะไรมาใหม่ๆบ้าง เราลองเข้าไปดูครับ บางทีดูพวกนี้ จังหวะดีๆที่เรามีมีสตางค์พอที่จะซื้อมาลงทุนหรืออยู่อาศัยเองได้ก็ถือว่าโอเคเลยครับ อ่ะ แต่นี้พี่แดงจะให้ดูในส่วนของ อ่า ห้องของพี่แดงเองนะครับ ห้องนี้เนี่ยพี่แดงซื้อมา สองแสนสี่ นะครับ เป็น ห้องที่ตกแต่งแล้วนะครับ คือบสก.เขาจะมีขายทรัพย์อยู่สอง สองชนิด ก็คือเป็นทรัพย์ที่ ยังไม่ยังไม่ผ่านการ renovate กับ renovate แล้วนะครับ คือถ้าไม่ renovate เนี่ยเราก็ถ้าเรามีช่างส่วนตัวอยู่แล้วช่างที่รู้จักกันเนี่ยการปูกระเบื้องการทาสี การซ่อมแซมน้ำประปาไฟอะไรต่างๆ ก็ ก็แล้วแต่ช่างของเราเลยนะครับ แล้วแต่เราออกแบบ แต่ถ้าเราซื้อแบบที่เขา renovate มาแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็ง่ายครับ เราก็แค่ย้ายของเข้าก็อยู่ได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยเป็นห้องที่ พี่แดงปล่อยเช่านะครับ ก็คือ จะเห็นว่ามีคนช่วยยกของอันนั้นคือร้านเฟอร์นิเจอร์มือสองครับ พี่แดงซื้อเฟอร์นิเจอร์มือสองเนี่ยก็คือมีโต๊ะเครื่องแป้ง มีเตียง มีฟูก มีตู้นะครับ แล้วก็มีแอร์อีกหนึ่งตัว ทั้งหมดเนี่ย เก้าพัน บาท เก้าพัน บาทเองครับ นะครับ แต่ทุกอย่างใช้งานได้หมดเลย นะครับ ก็จากสภาพที่เห็นนี้เลย นะฮะ อ่า นี่ก็คือสภาพห้อง ยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับ ห้องเนี่ยสไตล์ตกแต่งของแบมเนี่ยเขาจะตัดขอบบัวด้วยสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็พื้นห้องเนี่ยจะเป็นพื้นผนังเนี่ยจะเป็นสีออกครีมไข่ไก่นะครับ ซึ่งคอนโดที่นี่ เพดานค่อนข้างสูง มันก็เลยทำให้ห้องเนี่ยโล่ง นะครับ แต่คอนโดที่พี่แดงซื้อเนี่ยไม่มีลิฟต์นะครับ เป็นชั้นห้า แต่ไม่ต้องกังวลครับ มีแอร์ให้ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่ามันจะร้อนนะครับ พี่แดงประกาศ ปล่อยให้เช่าเพียง ไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับ ก็มีคนมาเช่าเรียบร้อย นะครับ อ่า เนี่ยติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดแอร์เรียบร้อยตรงนี้นะครับ นอนลงมาเจาะแอร์ไปเลย นะฮะ นี่ก็เป็นห้องน้ำแล้วนี่ก็เป็นระเบียงด้านหลัง นะครับ อ่า พื้นนี่ ทุกอย่างเขาปูกระเบื้องมาให้เสร็จหมดแล้ว เราไม่ต้องตกแต่งแค่เพียงแค่ย้ายเข้าไปอยู่ได้เลย นะครับ ก็ให้ดูสภาพห้อง อันนี้คือห้องน้ำ นะครับ ห้องน้ำเนี่ยทางบสกเปลี่ยนชักโครกให้ใหม่เลย พี่แดงเป็นคนแกะพลาสติกออกนะครับ แต่การที่เขามา renovate เนี่ยเขามา renovate ไว้นานพอสมควร พี่แดงว่าอย่างน้อยต้องเกินปีสองปีแน่นอน เพราะว่า ทั้งพลาสติกที่หุ้มเนี่ยมันโอ้โหฝุ่นเคลอะมากนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นคราบสติกเกอร์ซึ่งพี่แดงแกะออกไม่หมดนะครับโถล้างหน้านี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ กระเบื้องห้องน้ำปูให้ใหม่ สิ่งที่เก่าก็มีหัวฉีด มีสายยางตรงนี้ พี่แดงก็เอาสภาพเดิมเลยครับ มันยังใช้งานได้นะครับ แล้วก็มี วันที่จ่ายเงินเรียบร้อยได้กรรมสิทธิ์ ในห้องแต่ยังไม่ได้โฉนดนะครับ พี่แดงเปิดประตูห้องน้ำไม่ได้ เพราะว่าลูกบิดมันมันน่าจะสนิมขึ้นหรืออะไรสักอย่าง สุดท้ายพี่แดงต้องพัง แล้วก็เปลี่ยนลูกบิดใหม่ร้อยกว่าบาท นะครับ พังประตูเข้าไป อ่า นะครับ อันนี้ก็ห้องน้ำ ทุกอย่างก็สภาพโอเคครับ คือถ้าอยู่อาศัยจริงก็คืออยู่ได้เลย ดีกว่าเราไปเช่าอาศัยอยู่ สิ่งที่พี่แดงทำเพิ่มอีกก็คืออ่าเหล็กดัด นะครับ เหล็กดัดตัวนี้เนี่ย เอ่อมันชั้นห้าครับ มองจากห้องฝั่งตรงข้ามนะครับ ห้องฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีเหล็กดัด ก็พี่แดงก็กลัวว่าผู้เช่าจะตกลงไปเสียชีวิต เดี๋ยวมันจะไม่คุ้มเราจะต้องไปออกข่าวทีวีมันไม่ไม่โอเคเลยนะครับ ก็เลยทำเหล็กดัด เหล็กดัดตรงนี้ก็อาศัยร้านใกล้ๆละแวกนั้นนะครับ รู้สึกจะคิด สองพัน บาท นะครับ ก็มาติดตั้งให้เรียบร้อย อันนี้พี่แดงเก็บงานดูรายละเอียดว่าตรงไหนที่มันยังเลอะๆอยู่ก็จัดการเช็ดๆนะครับ เพราะรอผู้เช่ารอผู้เช่ามา เดี๋ยวพี่แดงมีคลิปแฟนพี่แดงอธิบายด้วย อ่าอันนี้ผู้เช่ามาละ นะครับ ก็ มาดูห้องเสร็จโอเค เดินขึ้นชั้นห้าไหวก็ ทำสัญญากัน อ่ะอันนี้ให้ดู คือบสกเขาก็จะมีใบเป็นใบแจ้งการชำระเงินนะครับ เราก็สามารถไปชำระได้ที่ธนาคารต่างๆได้เลย นะครับ แล้วเขาก็จะมีบัตรเหมือนกับเวลาเรา ผ่อนรถนะครับ ก็มีบัตรเอาบัตรไปให้ยิงบาร์โค้ดก็ได้ หรือถ้าเราไม่ได้เอาบัตรไปเราเอาใบตัวนี้ไปก็ได้นะครับ พี่แดงผ่อน สองพันห้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่องทางการลงทุนอีกอีกช่องทางหนึ่งแล้วกัน เพราะอสังหายังไงมูลค่ามันก็เพิ่มนะครับ แล้วก็ในระหว่างทางเราก็ยังมี รายได้ในส่วนของค่าเช่า หรือถ้าเราค่าเช่าพอกับค่าผ่อนก็ไม่เป็นไรครับ เราได้ทรัพย์มานะครับ ก็ เป็นอีกเป็นอีกหนึ่งหนึ่งช่องทาง นะครับที่ที่เราสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยอสังหานะครับ ก็คือเว็บ แบม นะครับ ลองเข้าไปดูได้ครับ แบม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ยังไงพี่แดงก็ฝาก เอาไว้ นะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับผม ยังไงถ้าหากถูกใจนะครับ หรืออยากได้ไอเดียในช่องทางการสร้างรายได้ต่างๆ ติดตามได้นะครับ ที่ช่อง YouTube Fit Money นะครับ พี่แดงพยายามจะสรรหาอะไรที่เป็นการเงินเกร็ดการเงินเล็กๆน้อยๆนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าพี่แดงก็ไม่ได้เก่งอะไร แต่อาศัยประสบการณ์ทำเองทำจริงดีกว่านะครับ ยังไงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ